สวัสดีครับ กับผมนะครับยุทธชัยชัยสุขนะครับ Senior Google Solution Specialist จากบริษัท Demeter ICT นะครับวันนี้นะครับขอแนะนำนะครับให้ทุกท่านรู้จักกับหลักสูตรหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ ชื่อหลักสูตรว่าการรับมือ PDPA อย่างมั่นใจด้วย Google Workspace นะครับหลักสูตรนี้นะครับจะนำพาทุกท่านนะครับไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญนะครับของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของปีพุทธศักราช 2562 นะครับแล้วก็ได้มีการเริ่มประกาศใช้งานมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในหลักสูตรนี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้นะครับและก็ยังได้รับคำแนะนำนะครับในการที่จะเอา Google Workspace นะครับที่องค์กรมีใช้งานเนี่ยเอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับเพื่อที่จะให้สอดรับกันกับพรบคุ้มครองข้อมูลฉบับนี้ด้วยนะครับสิ่งที่นะครับผู้เรียนในคอร์สนี้นะครับจะได้รับก็คือ 1 ท่านจะได้ทราบถึงสาระสำคัญของพรบคุ้มครองข้อมูลฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นฉบับที่สั้นกระชับแล้วก็ได้ใจความนะครับ2นะครับท่านจะได้ทราบถึงขบวนการการเตรียมความพร้อมนะครับขององค์กรเนาะว่ามีขั้นตอนมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็3นะครับท่านจะสามารถนำเอานะครับความรู้ที่ได้จากการเรียนในคอร์สนี้นะครับเอาไปตั้งค่านะครับหรือเอา Google Workspace ที่มีในองค์กรเนี่ยเอาไปปรับประยุกต์ใช้การตั้งค่าให้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือให้สอดคล้องกันกับพรบคุ้มครองข้อมูลฉบับนี้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านจะได้รับรายการสรุปรวมการตั้งค่าของ Google Workspace นะครับซึ่งเป็นการสรุปรวมที่เกี่ยวข้องกับการตั้งค่าที่สอดคล้องกันกับพรบฉบับนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าในรายการตัวนี้มีมากถึง 80 รายการเลยนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรมากๆนะครับถ้าหากว่าท่านได้รับไปนะครับแล้วก็คอร์สนี้นะครับเหมาะสมกับใครนะครับคอร์สนี้นะครับเหมาะสมกับผู้บริหารทุกระดับนะครับผู้ประกอบการพนักงานทั่วไปนะครับผู้ดูแลระบบแล้วก็ผู้ดูแลข้อมูลขององค์กรนะครับและนอกจากนี้หากท่านมีความสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมเรียนในคลาสนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันในคลาสนี้ครับ